เยอะมากนะครับหนึ่งในนั้นจะมีนะครับ วัดพนมรอกเนี่ยนะครับเนี่ยเคยสร้างอุโบสถ นะครับสร้างช่วงรากฐานนะครับและพนมรอกเนี่ยนะครับเคยมี นะครับเหรียญที่เล่นเนี่ยนะครับเล่นหากันแพงๆเนี่ยก็จะเป็นเหรียญทวิภาคีนะครับที่ทันหลวงพ่อเดิม นะครับทันหลวงพ่อเดิมปลุกเสกเนี่ยนะครับปลุกเสกบนโบสถ์นะครับ แล้วก็นะครับหลายๆท่านที่ผมลงคลิปไปนะครับมันเป็นคลิปเก่านะพี่ๆนะครับ บอกพี่ๆไว้ก่อนนะครับเนี่ยที่ผมลงไป นะครับสำหรับพี่ที่แบบอยู่ๆก็เข้ามาเฮ้ยอะไรกุแตกคือพี่คิดมากเกี่ยวกับกุแตก เพราะว่าข่าวกุแตกเนี่ย กุเก๊เนี่ยมันเยอะเนาะก็เลยทำให้พี่อาจจะคิดมากไปหน่อยนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ น่าเป็นรูปวันวานนะครับรูปวันวานย้อนไปดูเมื่อ พบเจอกรุพนมรอกหลวงพ่อเดิมนะครับกรุหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้ายนะครับเมื่อวันที่3